คนบ่อนเน้นเลยฮะนนะโอ้ผัวเราอยู่นะมัอนี่สบายดีเดอ้อมาตอนค่ำเลยพี่น้องเพื่อเชียเข้ามาฮอดนะเนาะที่ต่อ,อ,อโอ้ยขอโทษเด้อขอโทษเด้เอมาอยู่น้ำกันบุได้เป็นเหเหตุเ็นงานบ้างใช่ไหมนี่ฮันอออโอ้ยังหนุม่มยังน้อยอยู่เนาะ สร้งผัวเราก็ได้พี่น้องบ่ได้ไปจังมือแหลบเอาโอ้โหบ่งหเบิ่งหะขอโทษคือลายแท้ทท <c oughs> แกงบ่น,นี่่ะสาว <Okay. S 1> ปอเราอยู่กันได้ดีคือจังหวจะจิกระดักกระโดดพี่น้องนนเนาะเต่าอยู่นี้นอนอยู่นี้กับลูกว่าสันอยู่ติดๆกันเลยนะกระหมอ่อมเฮือนอยู่เฮือนครัวเวลาท้าเจ้านอนท้าเจ้าก็ต้องอันดับไฟก่อนเนาะ โอเคป้าเปียกไปเลยอ่พี่น้องเออเอานี่เด้อเช้าเขาซื้อเข้ามาให้เด้อเออข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเด้อขีดมาให้มันได้อยู่สามแสนสามแสนไป็ป้ายนี่แหละเอาให้ซื้อแสนเลยที่เหลือเป็นเงินเขาเอาให้เจ้าเด้อเอ้าขอบใจเด้อเอาเอาเป็นอยังเก็บไว้ซื้อนมให้ลูกใช้ยูใช้กินได้อ่าพี่น้อง เอาแน่นๆมีแต่เฮาอยากฝากเจ้าอ่ะขอโทษเด้ออันขอบุญขอบคุณนมมือขอบุญขอบคุณพันเนยพันเบิงอยู่เด้อในยเบาเด้อมึงเด้ออันนมมือโอ้ยเอาเอาเจ้าว่าวได้อยู่บ่อาจจะนมมือจะนมมือไฮสิพาวว่าอ่ะเขาจะลายเด้อโอ้ยบ่จะนมมือก่อนนมมือก่อนเด้ออ่ะนมมืออันอ่าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแห้งอบาจะลายเด้อเดียว เด Get ี๋ยวเขาเขาชิววอลแหละเจ้าว่าตามได้เอาอ่าหายอยู่ดีมีแห้งเด้อดีมีแห้งให้ลำให้รวยพ่อผมเป็นพ่อเอาเอาไม่ถ้อไอ้นบอันทางนอกนอกนบมือเด้อนบมือพร้อมกันเด้ออันนบมือนบมือสิอ่าอันนี้ บ้านอ่าหอคุ้มตานางเนะตัวรูปเียกันิีแม่นันเดียวกันที่นี่บ้านนี่บีนี่บ้านอ่าหอ คุ้มตะนางนี่ได้เว้นวักคุ้มตะนางสามเอ้ยคอยเป็นแล้ววันนี้เนาะลองลองสะกดบมึงสักก้อนนี่เด้เนี่นี่สามโตในบ้านนี่ยอันนี้อาห้อนี่มานี่คุ้มตะนางสามอันเดียวกันเด้วยอ๋อมันมีตัวเชิงอย่างเด้มันการเดียวกันแล้วเนาะภาษาอังกฤษอ่าบีเอ็นบ่ A ย่าเราเป็นเป็นอะไเป็นเป็นบางโตพี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเนาะและสวัสดีบารีกับบาตูนมาโพอยู่พี่แล้วบัดนี้ภูเขาพี่น้องเอ๋ยเขาให้พันสลึอยู่เนาะอยู่ภูเขาจนค่าจนมืดพี่น้องเอ๋ยเนาะบารีเขามหาครอบครัวครอบครัวสาวไปซงจีเพิ่นอยู่ในเหล้านะอาศัยอยู่ในเหล้านะบาตูนก็เคยมาอ่าหลายช่องเคยมาอยู่ บอลลีมผู้เราอาศัยอยู่ในบ้านเราขึ้นเล่าพี่น้องเลยมีผู้ใหญ่ใจบุญพันฝากเงินมาให้เราเนาะหาร้อยบาทพี่น้องเลยแล้วก็บอลลีแบ่งเอาเงินของอ้ายผู้เพิ่นไปปลดหนีให้ให้บ่าวบ่าวตะโล่เน่เพราะว่าเพิ่นแบ่งเพิ่นบอกว่าแบ่งไปใส่ก็พวกอื่นก็ได้ซื้อข้าวซื้อมาม่าเน่มามาฝากเราพี่น้องเลยเนาะก็สิมอบเงินให้เราหาร้อยบาทมาก็บอลตูนตอนค่ำมื้อนี้ก็ได้เออพี่น้องเอ้ย มันเองก็ไม่ล่ามันเองกระม,มันหางไปปายเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่ามันมันมันมืดเดีพี่นุ๊กทุกคนที่ผู้เขารอมลอกแล้วก็ผลตกนน <c oughs> อ่าป่ะดี่เขาไปหาแล้วทาั้งหน้านนี่แหละเดี๋ยวจะค้นบอ่อนเนี่ยเหรื่อยนนมฮะมีใช่ใส่ของคุ้มนะไปไปใกล้ดู <c oughs> <c oughs> เห็นบ่คนข่อยบ่คนเน่ยว่ตัวนั่งขากันบกติโมนิงเด็เจ้าว่าม่นจ้ะเอคนเลยเห็นบ่ต่งขารถบ่ไปิ่งเยเถอะพวกมันจะย่านแทบันเห็นตะรุนแเออใกล้ป้ายะนะเออาไป่งป่ะเจอเหตุการณ์ร้อนๆน่จ้า่ได้เห็มืดช ข่อยญานได้ข่อยบอได้ดิมีเหรอใส่บึงกับเฮ้ยบุญทุ่มมันนะเอ้ยฟุตดิบึงเจอเชื้อโอ้โห้เฮ้ยข้าเจ้าเสียมมาคุมไว้รักรักมาลายเออนี่นีปวกกระโพห็นขึ้นเพราะเลนได้นี่เนาะคำมาผู้หนึ่งเปลียวอยู่ เฮ็ดอุ้มคุ้มอยู่คือยังไงเรียบร้อยแล้วได้ไหมบาทติดจ้ะเอาแทงเก็ดเลยดีบาทจ้ะเป็นสิบบตกมุกตกใจบอกคำนี่นะได้เป็น้องเไงแล้วก็สิบบาทเป็นได้เฮ้ออ๋อนึงมาเล่ามั่งเลยนะยังอยู่ยังอยู่หาคือเรารสิมาทไม่ใช่คือว่าหาเล่าบ่เห็นใช่หรือเปอเออโอเคอยู่ยู อยู่อยู่คนนังอยู่อยู่บ่ฮ้ยดิบ่รออยู่ไฟฉายแล้วเตรียมที่นอนแล้วไปจ๊ะนั่นแหละก็ยาแล้วเออขัพกไฟฉายมาอยู่เออเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ไปลงงเบมามามาี่น้องเลยเจ๋งอยู่บ่ใช่ยู่อยู่บ่ฮัลโหลสวัสดีเนี่ยอ่า โอ้ผ oh, ัวเราอยู oh. oh. ่นะมือ oh. น cool. ี uh ่สบายดีเ huh. ด uh ้อมาตอนค่ำเนี huh. uh ่ยพี่น้องเพื่อจะเข้ามาฮอดเนาะที่ต่ออ่อ่าออ่โอ้ยขอโทษเด้อขอโทษเด้อมาอยู่น้ำกันบุได้เห็เห็นงานบ้าใช่ไหมนี่ฮานเอออ่าอ่าอ่าอเห็นผัวเราหักเห็นได้พี่น้องเห็นเนาะใส่กอดได้เลยนี่กอดได้เลยออได้ออม ใช้เชือดในได้ใช้เชื่อดใเขานี่เด้อหยุดอืมโอ้เราไม่ให้เราไม่เห้มีไฟหุงเนาะไฟโซล่าเซลล์พี่น้องเอยโอ้มาพอตูนข่อยในซองเองก็ได้มาอยู่ในเรามันได้อยู่มันแจ้งอยู่ใจขับใจเอติดต่อฮึบฮึบจ้าเอ เออพี่น้องเห็นเนาะโอ้เอ้าสบายดีเด้อ uh น้มือสบายดีเออโอเคโอเคอ่าโตอ่าเฮ้ยโอ้ยชงผมงานแท้นี่เออพี่น้องเอ้ยนํามาหาทั้งน้องเพิ่นแต่โดนเติอแหละเมื้อนี้ก็เข้ามาค่ำใน่หลายทางไปอ่าทางจะเฮาก็ได้มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้เนาะ โอ้ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะตั้งทั่วล้วก็ได้พี่นอ่อนบดได้ไปจังมือแล้วเปล่าจังมือแล้วบ่ได้ไปฮะเดินแล้วหุดเข่ามันอ๋อหุดเข่าเบาเออเออหดเข่าเราบ่ได้ไปไปที่นี่เนาะอืมอืพูดใด้ตัดผมให้ลูกเอ้ยจังเมียนเราเห็ดคักเห็ดแล้าคักอันนี้ เออพี่น้องไงกินข้าวแล้งหรือบ่ได้ยังกินสนากินน้ไม้อีกเลยอือพี่น้องเพื่อนที่เราอยู่ในในเล่านี่เลยเนาะพี่น้องนะสิสิจำกันได้ดีอยู่พี่น้องเนาะอันเบาเหมือนั้นเบาจันเอายังมาให้เนี่ยมือหนาน่ะอันขอโทษเด้อผ้าห่มมอนเนาะกับอันนะกับซาด ใช่ค uhm. ือผ oh ู้ห็นาลงมาปูสะนไ่ได้ปูปบอ่พอน้อยน้อยน้อยฮือนนี่ละโอ้ยนอพดพทและนี่เห็น้อาไงเียวดี๋ยวดียดยๆๆอนุ่งบดดาบบอ่นั่นั่นาอันดาบนะมันนุ่งบดดาบบอ บ่อทั้งพื้นมันบดชมมันสีบกัดบดช่วยเจ้าบ่อสั่นนะอืมพี่น้องเลยคือเราวนินดังไฟดังอย่างอยู่ในนี่เลยพี่น้องนี่เนาะอยู่ในนี่เลยผูกกุ้งบดไพ่ใหม่ผุดข้าวบ่อหน่ะเอ้อนใหม่บ่หรือปนอะไรกนฮะเอ๋ๆพองกินข้าวกับน้อไหมที่แกงน้อไม้บ่อโอ้โหเบิ่งห่เบิ่งห่ขอโทษ คือลายแท้แกงบ่อนี่ะสาวปอแกงกินสองคนนี่บอ่อรวยเธอเพื่อพ่อแม่กินนำ้ำสคนนั่ละปอคือลายแท้พี่น้องเนาะทั้งบ้าซื่อยังเกาะขอโทษดเด้อซื่อไหนไหนสบายสบายบบออสบายอยู่บ,บอ่ออะสบายอยู่บ่ สื่อสบายแต่แต่บทสบายไปไรบอกเออโดยโดยอันเจ้าจะปีแล้วขอโทษด้อจักปีสิบแปดปีอันเจ้าได้ถาสาวบอกฮู้เมียเมียเจ้าอยู่หลายกลัวบอกคิดว่าประมาณสิบสิบแปดปีเจ้าีนสีเมนสิบเจ็ดปีฉันบอก รั้ว16ปีโอ้โหทชมเนาะเออแต่ว่าเราผัวเราวาทาั้งทั้งเรานี่หลายกลัว,ลลวใช่เออผู้ชายแนเนาะลูกจกก้ะเนาะผู้หญิงไปแห้งตัดผมให้รู้ <c oughs> <c oughs> ป่านผู้ชายบาดท,ที่นี่เออผู้ชายเออว่าผู้ตัดผมให้เราเนี่ยคือผู้ชายแหละ้ว <c oughs> อา่ายังองเจ้าหน้นาทื่ออยังก็ ซื้อน้องอังกิศอ๋อน้องอังกิศอักงกานะทางผัวเราซื้อสบายทางเมียเราซื้ออังกิศอังกิศนี่สบายเลยภาษาอังกฤษสบายบ่เอ้ยบอแซลเฟนที่นึงงนะเน้ะเอ้ยฝนตกเบาๆกินนะี่ฝนตกหักกระยาบ่อื่ม พี่น้งองเราอยู่กันได้ไดีคือจังหวะาจาุดก,กระโดดพี่น้งนะองเนาะเต่าอยู่นี้นอนอยู่นี้กับลูกประศรีดูติดติดกันเลยนะกระหมอ่อมเฮือนอยู่เฮือนครัวเวลาท่านเจ้านอนท่านเจ้าก็ต้องอันดับไฟก่อนเนาะดับไฟให้มันอ่ามันสนิทแล้วก็จังจังว่ากันพี่น้งองแต่เพราะเราใหม่ไวเด้วยนี่ผมก็ดำมันเลยเฮือนซานแล้ว ดีเลยยังมีไฟโซล่าเซลล์ใช่อยู่มันหงุดหงิดช็อตช็อตแจ้งบ่ชอตแจ้งเลยเนาะอืมอืมพี่น้องอันเบาจันมาเมื่อวันนี้เห็นเห็นทั้งทั้งทั้งน้องเพิ่นบ่เห็นทั้งผัวบ่บ่เห็นยังบ่ทบุญมีเพเห็นจักเทื่อนะบ่ไผ่เห็นเคยเข้ากล้องน้ำไผ่อยู่บ่เคยเข้ากล้องอยู่บ่ครั้งแรกนั่นนี่บ่ ใหาก,กินข้าวกล้องน้ำเเข้าครังแรกนั่นน<ะ>ีป่ะกินข้าวแล้วป่ะมีแลวป่ะเอ,อ้ยนี่้องเห็นเนาะกาลังเป็นตะเพงลูกเกกราก็ไดะเข่าหน้ามจะยังอยู่บ่อสาวเข่ายัางอยู่บ่อเข่าหน้าอันนั้นมันยังใช้อันนั้นเข่า เรือทงนึ่งบ่อืมึมอึมนิดหน่อยอยู่ลำพอบอไปบ่อยู่ลำพอบบอว่าค่อยๆได้ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยเ <c ười> จ็ดเดือนก่อนนะลูกสาวคะนนะึงอืมแต่ตัวใหญ่เนาะไว้ไว้เฮ้ย <c ười> ออพูดเข่าให,ให,ให้ที่แล้วแล้วบอดันบาพูดเข่าให้ยังหลายบ,าบอกหมดแล้วโอ,โ,อโอ้ยเฮียไปแล้วอืม <c oughs> ได้จากสอบหหนะเจ้าได้จากสอบสตปัน่ันทั้งพอก็มีน้ำหนิบอส <c oughs> อืมอืเอ็เต้เองเอดเออเนี่ยวเกี่ยอบอออบเอ เขาถามเขาถามครอบครัวเาครอบครัวใดกับเพิ่นมิตรว่าพูดเนาะเกี่ยวบ่ได้เพิ่นวะเป็นยังจังว่าเกี่ยวบ่ได้อันนับเบลพิษพิดพีดบ่ผิดผีบ่หรือว่าได้ไงบ่เฮ็ดห้ก็กินยางอ่มีกินยางแล้วก็เคยเฮ็ดนี่ะเคยแล้ว่ก็เคยเฮ็ดหานหละบ่อันบ่อันถ้าเฮาเฮาเกี่ยวเอานะบ่ได้บ่เออบ่ได้เกี่ยวบ่ได้อื ต้องมือหูดเอานี่เป็นนั่นเนาะพี่น้องเนาะอืมตัวนี้นี่น้ากินท้าเจ้าเนาะอ่าเป็น้องน้ากินท้าเราเราอาศัยอยู่ในอันภาพกันเด้ออาศัยอยู่ในเล่านี้บันไดเออ่บันไดสามขั้นใส่บ้านั่นไปใส่อะไรกินนี่อยู่ในรถบ่เปิดใจหยาดเอ่า นี่พี่น้องยิ้มยิ้มกันคืนเนาะเราอยู่กันสามคนพอไม่ลูกพี่น้องเล่าคลัคนี่เลยแหละทรงเล่าแต่ยุ่งกับทรงลายเด้พี่น้องพลฝ้าฝนตกในนี่เนาะฮู้ยู่กันสามคนเล่าไท่ลราบอลลีมีโคมอยู่หนึ่งพอดีเงี้ยงได้ Ừ, bâton lèo la bó leo la bó Leo phôn, mùi Lớp Eh, dì nàng nga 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 nga. Honey, dì nàng nga nga. Sì, dì nàng nga nga nga. Mhm. Chu chu. mưa Mhm. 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 เดี๋ยวอันนี้เห็นแล้วกันฮึบม,มันเผาจักบอกว่าตัวมันเผาโคเส็บด้วยโคหน่อยนี่ๆๆเส็บอ่ะเส็บเลยฮึบ <c oughs> กับเข่าบารีซื้อเข่าอ่าเข่ากับมันเผามาม่าปากกระปองอันนี้เป็นของอ้ายยกเพิ่น ไอยกที่เพิ่นปดนี่ให้บ้าตะล้ซื้อมาแบ่งปันแล้วนี่เนี่ยเป็นยังไงเนาะเออบังเด้อบังเด้อเพิบโอเคเพิบายเปียกไปเลยเออเป็น้องเไงเอานี่เด้อสช้าเขาซื้อเข้ามาให้เด้อเออข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเด้อเพิบนี่เด้อเอาอันตัวนี้ข้าวเหนียวตัวนี้ข้าวเจ้าเด้อไอเด้อสนใจอันอันนี้มาม่า มีเล่นได้ไงก็อยู่พี่ภาษาเราวทึ่งนะสื่อมั็นไงนะเอิญได้ไหมมีกลัวอันนี้เด้อันนี้เลยฟงบุญฟงบุญบ้านเท่านั้นมันเท่ามันเท้ากันทั้งเอาไว้กินเด้อเจ้าจะก็กเบงปูเบ่งยาเจ้าในก็ได้แล้วแต่เจ้าเด้อ อ่พี่น้องเลยชิชอ่ะเบิ่งกับมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่อนฝากเงินมาให้เจ้าปานตำรวจคอยกันเถิดผังเด้อพังเด้อเกตุที่ว่ประตูหมื่นแห่งทีเดียพี่น้องเลยส่งไฟกันส่งขึ้นส่งไฟกันอ่า เอาเป็นไงมาพี่ประตูก็ได้ขอบใจหลายๆเด้ออย่ามัานอยากไกลนี่พี่นไงนะขอบใจเมย์ท่านเห็นเราฮะนะ,ะกับมีอันมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าเด้เอเพิ่นเห็นน้ำคลิปเฮาแหละพีน่น้องไงเพิ่นฝากมาให้หาล้อยบาทเด้อสาวเด้อเฮาแลกเป็นเงินคลิปมาให้มันได้อยู่สามเซนสามเซนปลายๆนี่แหละ เอาให้ซี้เซีนเลยที่เหลือเป็นเงินเท่าเอาให้เจ้าเด้อเอาขอบใจเด้อเอาเอา,เ,อาอเป็นยังเก็บไว้ซื้อนมให้ลกูกช่วยอ,อยู่ซื้อกินได้ออาพี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาทางเฟษเนาะทางเพจรบริได้จกได้ละฮะไอาอันนี้แหละมันมีผู้ใหญ่ใจบุญสองคนเด้ออันผู้เอาเงินมาให้เจ้านี่ต่างหากผู้ซื้อข้าวของมาให้นี่ต่างหากเด้อ มีสองท่านพี่น้องไงผู้นี้แหละเพิ่นซื้อซื้อว่าไอยกเด้อซื้อเข่าสองสอบซื้อมีเน่้ซื้อมันเผาเนี่พี่น้องไงเนาะแต่ว่าผู้นี้แหละอันบม่ได้ออกซื้อเพิ่นผู้นี้เป็นยังไงเนาะเออเงินหาร้อยบาทเ <c oughs> ออเเอาแน่นอมีแต่หาอยากฝากเจ้าอขอโทษเด้อ mm. อันขอบุญขอบคุณน้องมือขอบุญขอบคุณเพิ่นเน่เพิ่นเบิ่งอยู่เด้อเออเอ้า เออเอาเอาเอามึงเด้ออืมเอานมมือน้ำกันในเป่าเด้อเม่งเด้อเอานมมือโอ้ยเอ้าเอ้าเอจ้าว่าว่าได้อยู่บ่อ่าจะนมมือจะนมมือให้สิพาว่าอ่ะเขาจะลายได้อ่ะเด้อเอ่อบ่จะนมมือก่อนนมมือก่อนเด้อเอ่อนมมืออ่าให้อยู่ดีมีแหงเด้อแหงเขาจะลายได้เด้อเบี้ยว เย้าเขาเขาชิวว่าหะเจ้าว่าตามเด้อาอ่าห้อยู่ดีม uh ีแห้งเด้อมีแห้งให้ลำให้รวยป้าผมเป็นป่าเออเออเออเห็นมับออยู่บอยู่ทางทางลาเทิงพี่แบบ มีมีคนเอาข้าวเอาของให้เพิ่นเพื่นขอบบุญขอบคุณกันอยู่บ่อวยพรให้กันอยู่บ่เว้าอยู่บ่บ่จักบ่บ่จักในไหวบ่เอ่อเอ่อเอาเอาไม้ด้อไอ้นบอันทางน่องน้องนบมือเด้อนบมือพร้อมกันเด้ออันนบมือนบมือซืิงสออ่าอันนี้ฟดเลยจบ่เป็นบ่บ่เป็นบ่ เอ้ยพี่น้องไงเนาะนายก็เรืองจ้างเครียดช่างเจ้ากับล่านี่ไพ่ไพ่เก่งภาษาลาว่ากันบูมสลายบูมคือกันบูมเฮ็นเลยคอยละละทงละคอยตามพ่อแม่อยใกล้คอยบูมสลายเออบอทจักเลยเนาะ บอมมแจะว่าฉินะฮะจะหจะนมือเลยกะขอบุญขอบคุณเด้อให้ยูดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยชินะเจ้าบอทีได้บอกอาจอะนบมือแล้วว่าดูหาผู้ใดผู้หนึ่งว่าบองดูได้บอบอได้บอโอ้วหว้วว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 วเววววววา ดอ่าจานมือพากันนมือนะครับเชิ่ว่าก่อนจะว่าตามเด้อดยเออเอานมือนมือเด้อขอบุญขอบคุณเด้อคุณยายใจดีใจดีให้อยู่ดีมีเฮงมีเฮงให้ร่ำให้รวยร่ำให้รวยซาชูประมาณนี้แหละนี่หนึ่งเลยโอ้ยอมเงิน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 เก็บไว้รถเดี๋ยวมันสีขาดเด้อ ขี้วายขี้วายขี้วาภาษาลาวโมโหภาษาลาวโเป็นยังโมเป็นยังหรอกเนาะเข้าใจเข้าใจเอ่อคนบ่ฮู้ย่อมบ่ผิดพี่น้องเอ้นี่เอาแน่นแล้วเด้อเฮาไปพาก่อนเฮาสิเมื่อพาก่อนมันค่ำอะไรเออมื้อหไงเมื่อไงสิเยี่ยมมาเยี่ยมใหมเออเบาวสบายบ่าวสบายกับสาวอังกฤษเนาะมื้อนี้ผัวเราอยู่ยังสิไปเฮ็ดอยู่บ่เวียงนะอ่ะมันมันมันบ่มีเวียงบ่ เมียังเจ้าด้อเด้อเด้มีเนี่ยเจ้าก็ไปคื้นเอาเมียไปนะบุมีเหี้ยค euh รับอยู่อยู่นมี่อะไรมือแล้วติเออโอเคโอเคพี่น้องตั้งแค่เฮากับมาแต่ดนแล้วแหละพี่น้องมื้อนี้กับมาจนมาคำมามืดเนาะเอาเฮาบ่กควรระเด้อไปป้าระเด้อโดยโดยโอเคไปสวัสดีเด้ออยู่ดีมีเฮง เ <laughs> okay. ออโอเคืปใจขับใจเวลาจะนอนจะล็อกไวบอ่เปบ่าวม,มีเนื้ล็อกอยู่บ่ใช้ล็อกอยู่ใช้อันนี้อ <laughs> เออคือบ่อยท่านหมองล็อกใชดอ,อกขโมยกับแต <laughs> ่าคนมาเอ็ดซองก็ยังได้นะพี่นนะ้อย่างนี้เนาะปองแล้วนี่เออ ปะปเมื่อบัตรที่นี่ฮะบ้านเราเขา่าตุนเลยออาค่อยๆเนาะค่อยๆแบบคนชงหาเรากัยังเห็นไหนเห็นป่เป็นปองคิดเด้่อยลยพี่น้อยวิดีเกินยิ้มดานมากันสองคนเนาะไอ้รอบหนึ่งบาตุนนะอ้โอยอ้าโอ้าโอ้ยโอ้ย้าใจว่าเ้้าใจ้่ เหมือนลูเดียวกันเออไปพี่น้องบอลลี่เองกะนะขอจบคลิปปิดคลิปไว้เพลงซำมเน่ก่อนพี่เจมีทั้ง้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นเอ่อเพิ่นส่งเงินมาทั้งเพจแล้วก็เป็นอยังเขามอบเงินให้เรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าเพิ่นบอกซื้อออกเสียงก็แล้วกันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมามาให้ทั้งเพจเนาะหาร้อยบาทแล้วก็มีเงินของไอ้ยกอ่าที่บอลลี่ซื้อเข่าซื้อนี่แหละมาม่าซื้อมันเผามาฝากเราเนาะ เอากให้พวกใหญ่จะบุญทั้งสองท่านอยู่ดีมีเฮงให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเนาะให้เฮงๆปังๆเนาะประกอบการงานรวยธุรกิจได้อยู่กระให้เจ้จเจเจเเาเจริญเจริญเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ๋ยภาพกระสีบางงามในมืดเนานะไปะเดินทางบาลีก็บาตูนบาหนี้เมื่อผู้เล่เซโนโซนสกิดเออจนค่ำจนมืนน่อจากจีฮอจังโมงละยามันพี่น้องเอ๋ยเนาะบาตูนกระเพาเมื่อเก็บการเก็บงานทั้ง บ้านสาน้ำฝนบ้านสัตวเตลทุล่นแหละเนาะบอลลีกัมีอยู่คือกันเมื่อจังหวะกันเนาะไปวิด,ดีมีเฮงพี่นดด้องเลยลิ่นพันกันเลยโดยอดย